พาน้องมาลุยน้ำเล่นอีกแล้ว แม่ ตั้งแต่มีน้องมานี่ไม่ต้องกลัวเลยเรื่องน้ำ ลุยได้หมด เดี๋ยวจะพาไปดูอะไร จะพาไปดูอะไรนี่ จะพาไปดูอะไร นี่ เมื่อสองวันก่อนนะดินแห้งแล้งเลย ก็ ยังแอบมารดน้ำอยู่ นี่อันนี้ไม่น่าจะรอดนะ แต่อันเนี้ยน่าจะรอดนี่ดู สุดยอด มันปกติมันออกเดือนนี้เหรอเนี่ย มันออกเดือนนี้อะปกติ สองวันก่อนยังแอบมารดน้ำอยู่เลยนะ แต่รู้สึกว่าไอ้ต้นนู้นนะ เดี๋ยวจะพาไปดู นี่เราจะตัดหญ้าสักหน่อยหนึ่ง จะพาไปดูต้นนี้ดีกว่าเดินไปดีกว่า เดินไปน่าจะเร็วกว่า <laughs> ต้นเนี้ยต้นฝรั่งมันก็ทนนะ อยู่ในน้ำตั้งนานนะฝนตกมาสองวันในน้ำท่วมเลย ต้นกล้วยก็เสียดายมากเลยที่ปลูกต้นกล้วยหอมปทุมอยู่แถวนู้นนะโอ้ ตายหมดเลยไม่เหลือเลยเพราะว่าน้ำท่วมไงเนี่ยเหลืออยู่แค่ไม่กี่ต้นสองต้นนี่ก็หอมปทุมเนี่ย ตายไปหลายต้นเนี่ยแต่รู้แล้วต้นกล้วยมันปลูกในน้ำไม่ได้ อ่ะให้มาดูกัน ต้นนี้ มีหนอนกิน มันจะมีหนอนมากินอยู่นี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 ่ ไม่รู้ว่าหนอนอะไรเนี่ย นี่นะแบบนี้นะเห็นไหมฮะมันไม่รู้หนอนอะไร มันกินใบหมดเลยนะกินเก่งมากเลย กินใบตะเกียงเลยไม่เหลือเลย เฮ้ย เซ็งเลย เขี่ยมทิ้ง มากินใบหมดเลยอ่ะไม่ได้เอายาพ่น โอเค นี่เราลงมาในสวน จะได้น้ำท่วมตรงนั้นนะน้ำท่วมหมดเลยมันไม่มีทางน้ำออกไง อยากจะเจาะรูตรงนั้นเหมือนกันให้น้ำมันออกไปมันจะได้ไม่ท่วมนาน <laughs> ลอยไปตัวหนึ่ง อืม เนี่ย ลงในสวนนี่ต้องใส่ทับบูทนะ ไม่ใส่ไม่ได้นี่จะให้ดูอะไรมีมีของดีให้ดู นี่เป็นไง <laughs> แตกยอดด้วยนะนี่นี่นี่แตกยอดด้วยนะแน่แตกยอดแล้วนะ ไม่ตุยนะปลูกมาสามเดือนแล้ว ปลูกมาสามเดือนดูเลยยอดเพิ่งกระดิกออกมาเนี่ยเพิ่งจะเริ่มกระดิกออกมายอด เนี่ยโอ้ อีกสิบปีจะได้กินลูกวะเนี่ย <laughs> แล้วดูใบเขาเลย โอ้ไม่น่าจะรอดนะฮะ ตอนนี้ก็ตัดหญ้าแล้วค่อยๆตัดหญ้า เรามากับรถของเราแจ๋ว ค่อยๆตัดหญ้าไปเรื่อยๆมีตุยไปหลายต้นอยู่เหมือนกันเพิ่งรดน้ำนะสองวันก่อนนะเริ่มมาเปิดก๊อกน้ำเริ่มมัน เปิดก๊อกน้ำไล่น้ำ แต่ตอนนี้ไม่ต้องรดน้ำแล้วสบายเลย ตุยไปเรียบร้อย น้ำท่วมอีกแล้วดูเนี่ย แต่ไม่ตายหรอกถ้าพวกนี้มันยอดมันก็ออกแล้วเนี่ย ยอดมันออกแล้ว ส้มโอยังอยู่ โดนหนอนกินมัน ต้องเอายามาพ่นบ้างแล้วล่ะ ไม่งั้นเขาไม่งามเลย ยาปุ๋ยอะไรก็ต้องมีนะถ้าไม่มีมันไม่ค่อยโต อย่างนั้นน่ะไม่ต้องแปลกใจเลยด้วงกิน น่ะยอดด้วงกินหมดแล้วน่ะ ผมอะคิดผิดนะฮะ ว่าปลูก มะพร้าวจะเอาให้มันรอดให้ได้ ถ้าผมปลูกกล้วยนี่ป่านนี้นี่ตรงนี้เป็นดงกล้วยไปแล้วแต่ไม่เป็นไรเหลือแค่ไหนเอาแค่นั้น นะ เหลือแค่ไหนก็เอาแค่นั้น ก็พูดง่ายๆเลย เดี๋ยวหากล้วยมาแซมเอาแซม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  กล้วยน่าจะได้กินมากกว่า นั่นก็กล้วยหอมปทุมนั่นนะเดี๋ยวให้กล้วยมันโตอีกสักพักหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยแยกหน่อมัน กล้วยมันก็พอทนน้ำได้แหละแต่มันทนได้ไม่เยอะ โอเคอ่ะไปกันต่อ ขึ้นทางนู้นดีกว่าดูจะขึ้นรอดป่ะนะไป ไป ไป ไปไปขึ้นทางน้ำเยอะๆนี่แหละ บิดหน่อยบิดหน่อย อ่าไปทางนี้แหละดูไปรอดป่ะถ้าดินมันอันนี้ฝนมันเพิ่งตกไงดินมันแข็งอยู่ไม่เป็นไรถ้าดินยุบๆนี่ก็ไม่ได้เหมือนกันนะ ดูมันเก่งขนาดไหนอะดูดูมันเก่งขนาดไหน โอ้โหน้ำท่วมครึ่งล้อยังไปได้โอ้โหดู ถ้าดินข้างล่างแข็งไม่เป็นไรนะมันดำน้ำได้สบายเลยเห็นไหมนะไปได้สบายเลย ไปได้สบายเห็นไหม อ่าถ้าดินมันแข็งกันไปได้สบายครับ อ้าวล้อล้อฟรีเว้ยล้อฟรี อ้าวไป <laughs> ล้อฟรีมันเก่งนะจะบอกให้อย่างน้อยๆเราก็ไม่ต้องเดินไง ให้ดู พวกนี้ก็แหม มะพร้าวนี่มันก็ทนกับทนกับไอ้ด้วงไม่ไหวอะด้วงมาเจาะเสียหมดเลย เออทำใจ นี่ก็เผลอไม่ได้นะต้นใหญ่ๆขนาดนี้นะเมื่อก็สองวันก่อนก็เจออีกตัวหนึ่ง สารรดน้ำ ใส่ปุ๋ย ด้วงก็ยังมาแอบกินของเรา เราต้องคอยมากำจัดมันอยู่เรื่อยนะครับ คอยมาดูเนี่ยมากันนะเป็นไง มาเจาะอยู่เรื่อยแหละดูดิ แอบมากินของเราอยู่เรื่อยแหละ แล้วมันจะรอดได้ยังไงอย่างเงี้ย กินเนี่ยเจาะเข้าไปเจาะเข้าไปก็เสร็จมัน ผมจะฉีกให้ดูปึ๊บ นี่เห็นไหมฮะ อย่างเงี้ยอะไรมันจะมารอดอ่ะมันกินหมดไม่เหลือ